ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง PUN K-PER นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม supersus ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะทุกคนว่าเราจะได้บทอะไร
คุณวิ่งหนีไปได้นะ แต่
<gasps> โอเคเอาล่ะทุกคนเราเป็นหมอผีนะคะ หมอผีก็จะมี skin ในการสาปแช่งใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราก็จะสาปแช่งชาวบ้านชาวช่องเขาไปกันนะคะ โอเค มีคนปิดไฟนะคะ เราก็เปิดไฟค่ะทุกคน ปิดก็เปิด อืม มีคนตายชื่อหนุ่มที่งดงาม โอเค มาดูกันว่าเขาจะพูดอะไรกันบ้าง <laughs>
เฮ้ยงับจะพูดกู สีขาวเป็นฆาตกร สีขาวเป็นฆาตกร
มีคนบอกสีขาวเป็นฆาตกรนะทุกคน เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะโหวตอะไร เราก็จะพิมพ์ว่าโหวตสีอะไร
สีชมพูสีชมพู
สีม่วงเพื่อนสีม่วงเพื่อน
เพราะว่า เออ เพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นค่าต่อหน้าต่อตานะคะ แล้วก็ไม่ได้สงสัยใครด้วย เพราะว่า เออ เราเป็นฆาตกร <laughs> โอเค ง่ายๆนะทุกคน ตอนนี้สีขาวก็โดนโหวตออกแล้วนะคะ แต่ว่าสีขาวไม่ใช่ตัวแฝงนะทุกคน ตัวแฝงก็คือเรากับสีม่วงนะคะ เออ เรายังไม่ได้ใช้ skin เลยนะทุกคน เอาจริงคือเขา report กันก่อน เราจะไม่เดินกับใครทั้งนั้นนะคะ คือถ้าเกิดใครมาเราก็จะแบบไอ้นี่เลย แกล้งทำ quest แกล้งทำ quest เราจะไม่ทำอะไรสีเขียวนะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ cooldown skin นะ อืม
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เอ้ย สีเขียวไม่ตบตะกะเหรอ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้อ่ะ ก็ว่าอยู่ทำไมถึงเดินเข้าใกล้แบบไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ skin เพิ่ง cooldown เสร็จเองทุกคน สีเขียวเป็นจอมตะกะ แย่อะโคตรแย่ แย่ที่สุดในโลกเลย เป็นไปได้ไง คือ skin เพิ่ง cooldown เสร็จปุ๊บ โดนมวบ เออ เอาจริง ยานลำนี้จะชนะเพราะฆาตกร
สีสีส้มสีส้มเป็นฆาตกร
หรือว่าเอ้ยก็คือฆาตกรจะชนะ หรือว่า
สีม่วงสีม่วง
ตัวมวบจะชนะ
ที่อ่อนโยนเพื่อน
สีส้มแล้วก็สีชมพูที่น่าสงสาร
อันนี้เราไม่รู้นะทุกคนว่าเขาโหวตสีอะไรกัน แต่ขอให้โหวตสีเขียวหน่อยเถอะ ฉัน ฉันแค้นกับสีเขียวมาก ฉันยังไม่ได้ใช้ skin เลย
Jadi ngah. Ha, gini ni. Gini ni.
ไม่ใช่ตัวแฝงนะทุกคน ตัวแฝงเหลืออีกตัวเดียว
Gini ni.
เพราะตัวแฝงอีกตัวหนึ่งคือเราโดนมั่วไปแล้ว
Ada empat.
อะไรกันครับเนี่ย เอาล่ะ เราจะช่วยเพื่อนเราด้วยการ
ตายหมดเลย
ปล่อยออกซิเจน อือปล่อยเลย
ตาย
โอเค เอาล่ะ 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 เราจะมาดูกันว่าใครจะทำออกซิเจนได้เร็วสุด
นี่ก็
อุ้ย ตัวมั่วแสดงดีนะ อื้อหือ ชื่นชมในการ acting ของเธอ แกมวบฉัน แกทำร้ายฉัน ฉันต้องตาย ฉันต้องอยู่นี่ ตอนนี้เขาก็แก้ โอ ทู กันเสร็จแล้วนะคะ เราจะปิด มีคนตายอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นคนตายนะ ไม่ใช่โดนมั่ว เพราะว่าเจอศพนะคะทุกคน
สีที่ม่วง
เขาบอกทุกคนโหวตสีชมพู โบย อันนี้น่าจะโบยนะคะทุกคน เพราะว่าสีชมพูน่าจะเป็นแค่ลูกเรือปกตินะ สองสองเท่ากัน ก็ไม่มีใครโดนโหวตออกนะคะ เพราะว่าคะแนนค่อนข้างเสมอนะ โอเคปะ ลุยต่อ ก็คือต่อให้ skin มัน cooldown ได้ก็น่าจะสาปแช่งใครไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามัน ฉันตายไปแล้ว วิญญาณ วิญญาณล่องลอย <gasps> สี สี สีม่วง เอ้า ไม่ สีม่วงแล้วสีเขียวมั่วไปแล้วนะทุกคน เป็นจอมตะกาที่โหดมาก
How do you know you don't
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นอีกตาหนึ่งนะ ไป ลุยเลย มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เป็นบทอะไร
ยุติธรรมมาเสิร์ฟถึงที่
<gasps> เราเป็นนายอำเภอนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องยิง ยิงคนที่แบบเป็นคนแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ คนไม่ดีอ่ะ เออ เพราะว่านายอำเภอนะคะ เป็นคนดี เอาล่ะ อืม ลงสมัครเลือกตั้งสสแล้วก็มีคนเลือกใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ มั่วไปเรื่อย ฉัน ถ้าผิดก็ <laughs> อย่าว่ากันนะทุกคน ฉันก็มั่วไปเรื่อย แล้วถ้าเกิดเรา ถ้าสมมุติว่าเรา เออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฆ่าผิดตัวจะเป็นไง เรา เราน่าจะตายหรือเปล่า เฮ้ย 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 อยู่ห่างไกลไว้ เฮ้ย มี sniper ไม่ sniper เล็งฉันทุกคน เราไม่ได้ใช้ skin มาสองตาติดแล้วนะ นี่ตายก่อนตลอดเลย คือเรากำลังจะหนี sniper แล้ว sniper ก็ยิง ปิ้ว แล้วก็ตาย อืม อะไรกันครับเนี่ย แล้วรีบ report มากเลยนะทุกคน เพราะว่ายังไม่ทันได้แบบวิ่งไปหา sniper เลยอะเพราะว่ามันจะมี sniper ใช่ป่ะ เออ มัน มันจะมีเป็นเหมือนลูกศรแบบบอกนะทุกคนว่า เออ คนนี้เป็น sniper อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่คือเขายังไม่ได้วิ่งไปหา sniper กันเลย เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดอุบัติเหตุทางเล็กน้อย น่าจะเกิดจากสัญญาณนะคะทุกคน สัญญาณก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห คน คนโหวตข้ามกันเยอะมาก ไม่มีใครโหวตอะไรเลย แล้วคือฉันเป็นนายอำเภอที่ยังไม่ได้ทำหน้าที่เลยจ้ะ อืม เอาอีกแล้ว ถ้า ถ้าทุกคนดูคลิป Roblox ของเราเมื่อวานนะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่า เออ เราแบบตกลาวาหลายรอบมาก มีแค่ตาเดียวเองมั้งที่รอด โอเคเอาล่ะ เราเป็นนายอำเภอที่จะทำ quest เรื่อยไปนะคะทุกคน เราจะขมักเขม้นในการทำ quest โอเค quest ต่อไปนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่า quest หมดหรือยังนะ อันนี้น่าจะเป็น quest สุดท้ายนะคะ ไหนอะโอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ อันนี้คือ quest เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค quest เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วนะทุกคน ทีนี้เราจะไปตามหาตัวฆาตกรที่เป็น sniper ที่ทำให้เราตายกันนะ โอเค เอาละ ตอนนี้นะคะ ลูกเรือก็ทำ quest แบบได้เยอะมากแล้วนะตอนนี้ เออ ถ้าเกิดว่าลูกเรือทำ quest กันจนหมดนะคะ เออ ก็จะชนะทันที เอ้ย คนนี้มาจากอินโดนีเซียด้วยทุกคน สวัสดีนะ เราไทยแลนด์ เราไทยแลนด์ สวัสดีจ้า เฮ้ย ตามสีส้มดีกว่า รู้สึกว่าสีส้มน่าสงสัยนะทุกคน หรือเขาอาจจะเป็นคนดี ถ้าเขายืนทำ quest แล้ว quest ขึ้นแปลว่าเขาเป็นคนดีนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้ว่าสีส้มเป็นคนดีหรือเปล่า เราจะตามสีส้มนะคะ เฮ้ย สีม่วงก็ดูเป็นแบบดูเกาะกลุ่มนะ เออ เฮ้ย นี่ sniper ฉัน ฉันว่า sniper คือสีส้ม เพราะสีส้มไม่เกาะกลุ่มกับใครเลย เออจริงปะเพราะว่าสีส้มอ่ะไม่เกาะกลุ่มกับใครเลย วิ่งแบบฉีกออกไปตลอด แล้วพอแบบ เราว่าสีส้มนะทุกคน อืม เพราะว่าสีส้มอ่ะพอแบบ พอแบบเพราะว่าสีเขียวมันเกาะกลุ่มกันอยู่นะทุกคน แล้วเวลายิงอ่ะ มันจะมีเหมือนเป็นลูกศรแบบชี้ว่า คนนี้เป็นคนยิงนะทุกคน แต่ว่าของสีเขียวมันไม่ขึ้น แต่เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นที่สีส้ม แต่ว่าสีส้มมันวิ่งฉีกออกไปก่อน อืม แต่สีเขียวไม่โหวตแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย ตกลงคือยังไง อ้าว สีเขียวเป็นตัวกลาง แปลว่าตัวแฝงอะไม่ใช่ เราว่าต้องเป็นสีส้ม ทุกคนเชื่อไหม เพราะเราคิดว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกัน เพราะสีส้มเป็นตัวเดียวที่วิ่งฉีกออกไป เพราะฉะนั้นเราจะตามสีส้ม คิดว่าสีส้มน่าจะเป็น sniper แล้วคือตอนนั้นเราลืมอ่านบทนะทุกคนว่าเออมันมี sniper มีคนกดปุ่มก็คือสีฟ้าอ่อนๆ <laughs> กดปุ่ม อ่อนๆแบบออกแสบๆเป็นคนกดปุ่มให้ มีคนบอกว่าสีส้มเป็นด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าสีส้มเป็น ตอนนี้สีส้มโดนออกจากยานแล้วนะคะ มาดู เฮ้ย ใช่ สีส้มเป็นตัวแฝง โอเค แปลว่าทีมคนดีชนะไปพร้อมกับวิญญาณที่ไหลล้มโคตรเยอะ โอเคเอาละค่ะทุกคนกดใจให้ทุกทุกคนเลย โอเค เอาละค่ะ ถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย